Go, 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 go.
เรามาดูน้ำหนักวันนี้กันดีกว่าครับ น้ำหนักวันนี้นะครับอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง นะ อ่ะโอเคครับผมครั้งนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดหก นะครับ อ่ามันก็จะแกว่งๆนิดนึงนะครับในช่วงเช้าๆนะ โอเคครับผม
เตะไก่เด้อ
มีมีคลิปอะไรที่ดีๆไหมครับพี่
เออ
ส่งมาน้องตัดหน่อย
นี่ครับวันนี้นะครับหิวนะครับก็เลยชงมาม่าไปก่อนถ้วยนี้นะครับสองร้อยแปดสิบแคลอรี่นะเดี๋ยวทานก่อนทานมื้อกลางวันนะครับใกล้จะเที่ยงละแต่หิวนะครับก็เลยชงมาม่ากินก่อน
รอวุ้นเส้นมันพองหน่อยป่ะ
โอเคครับ นี่ครับมาดูมื้อกลางวันนะครับอันนี้อะไรเอ่ย
นี่บอก
ต้มยำปลากระป๋อง
ต้มยำปลากระป๋อง
ใส่วุ้นเส้น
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 อืม
จริงๆใส่หลายอย่างเลย
นี่มาดูวุ้นเส้นมาดูวุ้นเส้น นี่ครับแล้วก็มีไก่ไก่ใต้น้ำทำไมอันนี้อยู่บนน้ำอ่ะ
ไก่ใต้น้ำ
อืม
ทานได้ไหมล่ะ
อ๋อทานได้
ต้องลากลงในน้ำนะ
เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่ามา
ร้านนี้
โรซ่า
โรซ่าผัดผัก
ไข่
กาดดองใส่ไข่นะครับอ่า
ผัดไข่ผัดไข่
ผัดไข่ใส่ผักกาดดอง
อืม
นี่ครับตอนเย็นเดี๋ยวเรามีกินพวก แหนมนี่ครับแหนมอันนี้ผมกินไม้เดียวนะแล้วก็มีพวกไส้อั่วไส้กรอกนิดหน่อยนะครับนี่นิดเดียวนะครับซื้อมานิดเดียว
นิดหน่อย
นี่ฮะ
นิดหน่อย
โอเคครับ
ไอเราก็เข้าใจว่า
อ่ะครับวันนี้นะครับไม่ได้ออกกำลังกายนะครับเพราะว่าวันนี้ มีทำ present พรุ่งนี้เช้านะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินไป ทางไปอบรมนะครับที่จังหวัดสระแก้ววันนี้ก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายนะครับเพราะว่าจะทำตัว Presentation ไม่ทันเนาะเดี๋ยววันนี้เราออกเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นไม้ดีกว่านะครับในหลังบ้านนะครับอากาศร้อนๆอย่างนี้เลยนี่ครับออกไป พบปะกับน้องหมานะครับน้องหมาไป นะครับไปไปหลังบ้านกันดีกว่านะครับ นี่ครับก็อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ ก็เลยเดี๋ยวรดน้ำบ่อยๆนิดนึงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรดน้ำกันดีกว่า